สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ รวมถึง เอฟ ซี J underground ด้วยนะครับ ผู้ที่อยู่ในวงการรอกและเครนไฟฟ้าครับผม วันนี้ผมช่างแจ็คครับ มีโอกาสมา ทำเสนอครับ นี่พอดีทำพอดีลูกค้ามีออเดอร์มาเหมือนเดิมครับ มา เปลี่ยนเพลาใหม่ เขาใช้งานมานานครับไอตัวไอตัวเนี้ยไอชุดเพลาตัวเนี้ยจะอยู่กับเกียร์ชุดเนี้ยนะครับ อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะต้อง ยังไม่ได้ทำสีครับ จะต้องทำสีเติมน้ำมันส่งลูกค้าอีกทีหนึ่ง เพิ่งประกอบเสร็จสดๆร้อนๆเลย ปัญหาก็คือตัวชุดเพลาเนี่ยครับ ตัวเพลาเนี่ยที่อยู่กับเกียร์เนี่ย ไอชุดเพลาเดินหน้าถอยหลัง ของเครนนะครับ มันจะตรงนี้มันจะสวมอยู่กับล้อ ล้อเครนเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะมันจะสวมอยู่กับล้อเครนเนี่ย ไอตัวนี้เพลานะครับสวมอยู่กับล้อเครนครับเนี่ยมีเฟืองอยู่ข้างในนี่ ไอตรงนี้มันจะสึกครับพอเราใช้งานไประยะหนึ่ง ไอตรงเฟืองเนี่ยที่มันสวมอยู่กับล้อ มันจะ สึกลงไป พอเยอะๆเข้ามันก็จะรูดแล้วและเครนก็จะวิ่งไม่ได้ ถ้าซื้อใหม่ก็ราคาเขาราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับตัวนี้ แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้เขาค่อนข้างจะสูงอยู่ราคา แต่ถ้าบ้านเราก็พอทำได้ครับ ผมช่างแจ็คก็ยินดีรับทำนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ ก็คืออะไรบ้านเราเราก็ทำได้ บ้านเราทุกวันนี้ก็นี่ครับ งาน กัดเฟืองก็ไม่ขี้เหร่นะครับ บ้านเราก็งานก็ค่อนข้างละเอียดอยู่ เทคโนโลยีบ้านเราทุกวันนี้ก็ทำได้หมดนะครับ คนไทยเก่งครับ บ้านเราก็เครื่องไม้เครื่องมือทุกวันนี้ก็ค่อนข้างทันสมัยครับ เทคโนโลยีมันเข้ามาเยอะ พวก งานกัดเฟืองงานกลึงก็ ใช้ได้เลยนะครับ บ้านเราทุกวันนี้ เอ่อชุดนี้มันต้องจะมีชุดอ่าเฟืองอยู่ในชุดเกียร์นี่นะเนี่ย ในชุดเกียร์นี่นะครับเนี่ย เราต้องรื้อถอดออกมาเปลี่ยนแบริ่งเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ เปลี่ยนแบริ่งใหม่เปลี่ยนซีลใหม่เปลี่ยนน้ำมันใหม่ แล้วเราค่อยประกอบกับทำสีเติมน้ำมันเกียร์นะครับ ส่งลูกค้าติดตั้งให้อีกทีหนึ่งพอดีผมลูกค้ามีออเดอร์มาให้สองชุดนะครับนี่ ทำเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วเหลือเอ่อ ทำสีเติมน้ำมันแล้วก็ไปติดตั้งไอ้ชุดนี้ก็ เหมือนกันครับในตัวนี้เราก็ อ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วครับนี้รอส่งแล้วผมห่อฟิล์มเรียบร้อยมีสองตัวสองชุด ไอ้ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเพลาไปให้ใหม่นะครับ เราก็พร้อม ติดตั้งได้ครับไอ้สองตัวเนี้ย ท่านใดมีการใช้งานรอกและเครนไฟฟ้าของยี่ห้อไอ้ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ ดีแม็ก นะครับ เป็นตัว ชุดวิ่งทางยาวนะครับชุดเดินหน้าถอยหลังของเครน ท่านใดมีหรือ ท่านใดสนใจก็อยากซ่อมอยาก มีอะไรไว้สำรองก็ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับผมช่างแจ็คครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด เก้า นะครับโทรมาติดต่อสอบถามก่อนได้ครับว่า ไอ้ตัวนี้ช่างแจ็คทำได้ไหมพอซ่อมได้ไหมบางที เราจะ ทิ้งแล้วก็ไปซื้อใหม่มันก็ ราคาก็หลายบาทอยู่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเราอันไหนที่เรา ประหยัดได้ซ่อมได้เราก็ซ่อมงานซ่อมแล้วก็ใช้งานไปก่อน เพราะว่าของพวกนี้มันไม่ได้เสียบ่อยนะครับพวกนี้มันถึงเราซ่อมไปมันก็ใช้ได้งาน ใช้งานได้นานพอสมควรครับ เพราะว่าผมก็มีซ่อมให้ลูกค้าหลายท่านครับซ่อมไปหลายชุดอยู่ ก็ลูกค้าก็ใช้งานได้ดีครับไม่มีปัญหาอะไร ถึงจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งก็ถือโอเคแล้วครับว่าบ้านเรานี่ ราคาที่ผมซ่อมไปมันก็ราคาไม่แพง คุยกันได้ครับโทรมาติดต่อสอบถามกันก่อนได้ สอบถามเรื่องราคาเรื่องอะไรชิ้นส่วนอุปกรณ์บางทีบางอันบางชิ้นเนี่ย ผมก็มีเป็น อะไรสำรองไว้นะครับเผื่อบางทีบางท่านลูกค้าประจำผมเขา ต้องการใช้งานด่วนผมก็มีอะไรสำรองมีเป็น spare part ไว้ให้เป็นบางชิ้นนะครับ หรือท่านใด อยากรู้ก็ติดต่อสอบถามมาก่อนครับว่ามีของไหม เพราะว่าหลายท่าน เครื่องจักรของท่านก็ต้องใช้งานทุกวัน อาจจะ หยุดรออะไรก็คงการ ทำมาหากินของท่านก็ จะหยุดไปด้วยมันมันต้องมีอะไรสำรองนะครับในพวกนี้ บางบางบางชิ้นบางอันเนี่ยอันไหนที่ผมมีอย่างเงี้ย ในระหว่างที่ ถอดมาซ่อมนี่ผมก็จะหา ชุดสำรองของผมไปไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยเป็น อย่างอย่างชุดนี้ผมก็ทำเป็น เป็นชุดมอเตอร์สำรองไว้นะครับท่านใดอย่างอย่างพวกนี้ผมก็จะมีเป็นมอเตอร์สำรอง สำรองไว้เผื่อท่านใด ที่ ต้องการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหรือวันหยุดท่านมีจำกัด ผมก็ต้องมีอุปกรณ์หรืออะไรสำรองไปติดตั้งให้ให้ท่านก่อน ในระหว่างที่ผมเอามาซ่อมอยู่ ติดต่อสอบถามมาได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด เก้า ครับ ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ดูก่อนก็ได้ครับว่า เป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ ถ้าถ้าอันไหนมีผมก็จะ เอาไปติดตั้งให้ก่อนได้ ในระหว่างที่เอามา เอามาซ่อมเอามาปรับปรุงอยู่ เวลาประกอบติดเอ่อเพื่อจะไปติดตั้งใหม่ ถ้าเรียบร้อยผมก็จะถอดของผมกลับมา อีกทีหนึ่งครับ ยินดีครับ ผมช่างแจ็คครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ